ตั้งแล้ว
ป๊าดพี่น้อง
พี่น้องมากินข้าวกันพี่น้อง
มื้อนี้ มาพ้อเซเลบดังแห่ง เมืองไทยนะครับ
เมื่อวานเต้นมาพี่น้อง
คือว่าได้ทิปหลายแท้
เป็นอยู่10 บาทนะเป็นกำไหมพ่อ
ฮะ ได้หลายปานนั้นคือบ่ซื้อขนมซื้อน้ำเลี้ยงแหน่
เอาให้ไปเล่าออกไปเนาะนับไปแล้วประมาณ80 ใบไหม
ป๊าด
แบ่ง 20ไม่เหลือไม่ใช่ตัว
แบ่งไผแหน่นี่
ไม่แบ่งจากคน
แม
มันได้เป็นร้อยหนึ่งขึ้นไปขอฝรั่ง
่ อืม
เต้นจะบ้านเฮียนั่นออกไหม
เหี่ยวบ่ ป๊าด
เรื่อง
พวงมณีปังมากเลยเนาะ
3 ชั่วโมงไหมอะ มันกินแม่จะยินมันคน
กินแล้ว
เขากินแล้ว เขาสิถามว่าปอดมึงอยู่ติ
พี่น้อง3 ชั่วโมงเต้นครับเต้นเนี่ยยี่หลีไม่ได้ตัวดิพี่น้องเต้นอยู่หันว่าจิ
อืม
ว่า มันเศร้าเมียกับบอกกันเหลียวเบิ่งเนาะ
มื้อนี้คือได้อยู่โดมคือบ่ไปงานมื้อนี้
งั้นอีก
เอ้า สีคิ้วหั่นเด้
มันไม่รถไปเขาจะไปส่งเขาไปบ้าง
แม่ <laughs>
เขาจะไปส่งเนาะ
นี่แหละ เขาว่าแอดมินเร่ร่อนแอดมินจรจัด
ไม่จอดจัดบ้าง
เออ
ว่าไปตี 3เนาะ
ว่าไม่ได้ตี 3ไปใส่
เขาไปงานแล้วเนาะ
วงหนึ่งนะ
เออ
จะไปอีดีนะ
เออเอาก็หลับแล้วเนาะ
แล้วทักหาแล้วโทรหาเธออยู่เธอบ่แล้วบ่รับแล้วนะ
ท่านจะไปเนาะสู่ตี 3เนี่ย
อืม แซ่บบ่พวกนี้
ครับจ้ะ
อืม
มาเยอะไปเรื่อยพี่น้องมาเรื่อยเขาพี่น้อง
อืม
วันที่ 9เนาะวันที่ 9วันที่ 10อีก งานอีกเลยฮะ
อยู่ไส
วันที่ 9ที่ไหนนะ หนองบัวลำพู
โอ้ โอ้วันที่9ตรงที่ไปเล่นน่ะไหม
แม่งฮะนั่นแหละ
บ้าน
แล้วมาดามบอก
เออบ้านอันหยังเกาะโพกตำบลกุดจิกอิหยังนี่ล่ะ
สิบเต้นจะมาเป็นอย่างมันยังเจอเต้นตรง
โอ้เราแจกทิปดีดี
นี่เดียว
อืมนักร้องได้คนละพันสองพัน
อืม
ฝรั่งเต้นนำว่าซั่น พวกมันได้ดอกเป็นหมื่นกว่า
อืม
คือฮอดแฟนบ่นี่
บอกว่ากันหอนดอก
อุ๊ย
ลืมแล้วเมื่อกี้เจอช่างไฟมาใหม่
โอ้ บ่คือดอกผู้ใดก็บ่คือบอด
เอาไปไหน
บักบอดมันน่ารักเด้สำหรับ
น่ารักอย่างปากบายปากก็ดีโอ้มัน
อืม มึงม่วนเว้าม่วนบ่ซั่นมึงอะ
มัน นี่พ่อ โอ้ยบ่อยพวกครับวันนี้
เป็นลมพิษ เป็นลมพิษ
คอยซักผ้าอยู่เนอนยังไปหยอกข่อยแม่เหมือนกันนะ
อื
ทำไฟไหม้เวลาอยู่
ม เขาหยอกแกจะว่าเขามักเด้อล่ะ ชอบคิดไปเองเรื่อย
ว่าเราถามข่อยเนาะเอ้าสมองมันยังสมองก็ตั้งกระเลิกกันสิแม่
อืม มาเจอดาราดังครับเช้านี้กำลังทานข้าวอยู่
นุ่ม ปิ้งไก่ปิ้งไก่
อืม
ปิ้งไก่พี่น้อง
นี่กินได้นี่
อย่างแม่ง แม่งอย่าง
มันแข็ง มันแข็ง
แม่งแพง
เออลองชิมมึงดู
บ่ไม่เคยกิน
เอา
ไม่เคยกินสักทีอ่ะ
โอ้ยหนาวโอ้ย
หนาวแล้วอะ
หนาวหนาวนะ
หนาวเดี๋ยวพ่อ
ฮะ
หนาวแบบถ้าเราติดเนี่ย
ว่ามาตากแดดน้ำยายดีกว่า เบิ่ง
มันเหนียวเดียวเลยเนี่ย
<laughs> อุ้ยจะไปปลูกหยังอีกยาย โอ้
แกงกับเป็นไงหรอพ่อแกไปกินมั้ง
บักแตงจะหมากไป
เป็นน้อยหรอ
แม่เป็นหน่วยแล้วนี่หน่วยบักใหญ่หนึ่งนี่
แม่หรอพ่อเก็บไว้
แตงไร้ เขาเอิ้นว่าไร้มลพิษนั่นนี่ อันนี้โอ้บักทั่วบ่บัดนี้
แม่
นี่นะ สุดยอดเลยครับ จะเฮ็ดข้างมาได้บัดนี้เนาะ
แม่ เฮ็ดค่ะ คุณมันจะ ไม่ถูกก็เสีย
เอ้าโทรศัพท์ไผอยู่พี่
ทีนี้ว่า
โอ้ โอ้อากาศหนาวหนาวครับพี่น้อง พรุ่งนี้ทีมเวทีก็น่าจะเดินทางแล้ว
เนี่ยใส่ฝุ่นมา
ฮะ
เนี่ยใส่ฝุ่นมาบ่
คือมีแต่หมดอะ จะมาแต่บ้านบ่
แม่น
บักแตงหมากแล้วพี่น้องขนาดจังสิกะหมากน้องเนี่ย
โอ้โหกิน
จะบ่ลองปลูกบักโม่บางยาย คือได้นะปลูกโม่
กูก็สิได้กินแน่นะเอาไปใส่ต้นมะม่วง
เออ อันนี้อิหยังนี่ ปลูกก็ได้กินแล้วแหละบักโม่อยู่พู้นยังติดเนาะ อันนี้บักอื้อบ่
กินใส่ขยะ
ใส่ โอ้บักโม่ตัวนี้
มันก็ใหญ่ไว้แท้
เออน่ะหน่วยบักใหญ่ หน่วยบักใหญ่ล่ะแม่น่ะ
เนี่ย
นี่พี่น้องบักโม่ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมจิตตลาหามามาไอ แตงโมจิตตลาหามามาไอ โอ้ยลักษณะนี่ครับมีแต่ นอนเว้นแล้ว
เนี่ยผมหาก็กิน
หาของกระปันแหละเมื่อวานเมื่อก่อน วันที่11จะกลับไปเลือกตั้ง วันที่10เล่นร้อยเอ็ดเสร็จแล้วก็กลับอุบลเลย
เลือกตั้งมัน
นายก
นายกอันมัน
อบต.
นายกกับนั่นไปเลือกตั้งที่ไหน
ฮะ พูดแล้วเดือนพูด มันมีหน้าคุณบ่ ผักอันนี้เจ้าหวานหวานนี่ ผักนี่แหม โอ้ผักมันหลายแล้วเนาะ อุ้ย ไปหาเที่ยวเสริมไทยบ่ว่ามื้อ
เพราะว่า
โน่
แต่กู
อิหยัง
แต่กูว่าเขาตีกัน
มัน กลุ่มผู้บริหารเขาคุยกัน
อ๋อ
เขาคุยกัน ถ้ามีอีกก็อันนั้น
ตีกับน้อง
อืม เบิ่งแหน่ให้เป็นลมพิษนะเพื่อน
อืม
ทาแป้งทา
มันก็บ่เศร้า
ฮะ
บ่เศร้าท่ายามันท่ายาเฮาน่ะ
บ่มันทาแป้งมันก็เซา
บ่เศร้าดอกมัน
มันเคยเป็นอยู่
เป็นยังมื้อเช้าสวยๆกับเช้า
บ่แม่นนะกินเบียร์มันขึ้นแล้วมันเลยเป็น
ว่าโอ้ย
มันบ่พอจน
เออมันบ่พอ
อันพ่อฉันบอกสู้ฟัง เอาอะไรด้วย
มันบ่พอ
ต้องกินอีกนะ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีเนาะ
ครับประตูน้ำ
ไปยัง
เออว่าจะเอารถไปไอ้นั่นเออจะไปประตูน้ำดีกว่า
เฮ็ดกระจกพอ
ฮะ
กระจกเอาไปเฮ็ดไป
เฮ็ดแล้วเมื่อคืนขับมา
ว่า
เบิ่งเอ้า เขาบ่ได้ติดอัน256869ให้บ่เบิ่งอะ เบิ่งจนเกือบมาฮอดที่โอ๊ยลืมไป มันเป็นกระจกรถตู้
มันอยู่กับประตู
<laughs> คนละคัน
เออ
แล้วก็ละคัน
โอ้มันคนละคัน
เจ้าเมามันมาเหมือนกัน
เมาแล้วเนาะกินเบียร์เนาะ <laughs> เอ้าพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
พอเราบอกก็บ่เห็นมาติ
เออเขา